สวัสดีครับนี่นนทบอยู่ที่ ID 638 เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ไป เซิร์ฟอื่นนะ <laughs> วันนี้ เราจะมาดู ของเราเนี่ยเวล 80 แล้วนะ มันจะเปิดโหมดใหม่ขึ้นมา ก็คือโหมดยูเนียนตรงนี้นะ ตรงนี้ กับ เดี๋ยวแป๊บนึง กดกลับไปก่อน กับตรงนี้ นี่มันจะมีให้เพิ่มขึ้นมา คือปลาหมอกนะครับ ตรงนี้พลังแนะนำมันตั้ง3 ล้านกว่าเห็นป่ะ ถ้าพลังเรายังไม่ถึงอย่างทีมเราประมาณเนี้ย เราก็ยังไม่ต้องเข้าไปเล่นนะ เล่นแค่ มโนภาพถ้ำไปก่อนนะครับ ก็ถ้าเล่นไปมันก็ไม่ผ่านนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ โลตอม นี่ โลตอมเราอัพไปแล้วเนาะ ว่าจะอัพโลตอม เอาวันนี้เอาเรื่องยูเนียนก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเรามาเรื่อง โลตอมอีกทีนะ สำหรับโหมดยูเนียน กดผิด สำหรับโหมดยูเนียนนะครับ นี่ตรงนี้ เวลาเราเวล80แล้วอะ มันจะขึ้นมา ให้เราเลือกตรงนี้นะ เนี่ยเราจะเลือกฝั่งไหนก็ได้นะครับ แต่เนี้ยผมแนะนำให้สุ่ม เพราะถ้าสุ่มแล้วเราจะได้500เพชรตรงนี้เห็นป่ะ แล้วกดสุ่มไปเลยปั๊บเพื่อจะเอา500เพชร แล้วเสร็จแล้ว เราก็เข้าไปดูข้างในมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยให้เราดูตรงบอส ยูเนียนนะ นี่ตรงนี้ ตีมาได้เยอะไหม ถ้าอย่างนี้ก็คือพออยู่ได้ นะ ก็คือเราเลือกฝั่งที่มันอยู่เยอะๆอันนี้เราอยู่ฝั่งล็อกเก็ตใช่ป่ะ ใช่แหละ อยู่ไหนนะ ไม่ใช่นี้อ๋อต้องดูตรงข้อมูลนี้ นี่เราอยู่ทีมล็อกเก็ตเนี่ยเห็นนะ มันจะมี ก่อสร้างยูเนียนอันหนึ่งอันนี้เรากดรับไปก่อน ตรงนี้มันจะเอาไปอัพได้นะครับ แล้วเรากดบริจาคเข้าไป ตรงนี้มันจะอัพตรงก่อสร้างยูเนียนนะ ก็คือใช้ไอ้มงกุฎเนี่ย มาอัพตรงนี้ อัพตรงศูนย์โปเกมอน เนี่ยนะ เราก็เลือกอัพเข้าไป มันต้องอัพไล่ไปทีละ10ทีละ10นะครับ <coughs> เนี่ย มันบังคับให้ อัพแรกๆไปก่อนให้ลูกศรตรงนี้มันขึ้น มันถึงจะไปขั้นต่อไปได้นะครับ อันนี้เป็นช่องแรกนะที่ให้อัพพลัง แล้วก็มีสนามฝึกตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเพิ่มความสนิท master นะ อันนี้มีเร่งยูเนียน ยังไม่มีให้เร่ง ตรงนี้นะ เราจะต้องไปปลดล็อก master ก่อนนะ ปลดล็อกความสนิท master ก่อนถึงจะวางได้นะครับ ปลดล็อกสนิท master ก็คือตรงนี้ เราออกไปดูก่อนนะ สนิท master มันจะปลดล็อกเมื่อตอนที่เลเวล 90 นะครับ ดูตรงความสนิทเนี่ยมันจะมีช่องตรงนี้เพิ่มมาอีกช่องหนึ่ง ตรงนี้นะ เป็นความผูกพันตรงนี้นะ แต่นี้เวลเรายังไม่ถึง มันเวล 90 นะครับ ถึงจะทำได้ นี่เราไปดูต่อ มีอะไรให้อัพอีก มีเยอะครับ มีเยอะครับในยูเนียน บอสยูเนียนเรารับไปแล้วใช่ป่ะ รับของไปแล้ว มันจะอัพตรงนี้ นี่เทคโน ก็ใช้ไอเหรียญที่เรารับมาจากจีบอสยูเนียนนะ เอามาอัพตรงนี้ <coughs> นะครับ อันนี้เรา มันจะมีแต้มให้เราตีอยู่นะ เนี่ย3รอบตรงนี้เห็นป่ะ แล้วก็ท้าทายตีตายไม่ตายช่างมัน ตีไว้ก่อนเอาเหรียญ <laughs> แต่มันจะต้องตีให้ได้ damage นะครับ ถ้าตีไม่ได้ damage มันก็ ไม่ได้เหรียญนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ซื้อเหรียญก่อนเลยใช่ไหม เห็นป่ะ ถ้าเราตีไม่ได้ damage เงี้ย มันก็ไม่ได้อะไร พลังขั้นต่ำมันน่าจะประมาณสัก5 ล้านมั้งตรงนี้ ถึงจะตีเริ่มทำ damage ได้ แล้วก็มีทีมขนส่ง ขนส่งนี่มันเล่นได้อยู่แล้วนะ เพราะปกติผมจะเข้า อีกทางหนึ่ง เข้าทางภารกิจความสนุกนะครับ มันก็จะลงขนส่งได้ แล้วก็มา ตุ๊กตาใช่ไหมตกปลาก่อน ซื้อเหยื่อก่อน นี่ เราก็ดูทองเรานะ ดูทองเราให้ดีนะ เดี๋ยวมันไม่พอ เหยื่อเนี่ยซื้อสะสมมาเลยครับ เดี๋ยวค่อยมา auto click ตกปลาทีหลัง นี่นะ ตกปลาก็คือเลือกเหยื่อ แล้วก็ตกปลาอย่างนี้ อันนี้ดูเหยื่อแล้วสิ มีไหม เรามีแต่อันนี้ นี่นะ ตกปลาไม่ได้กดตรงนี้ กดเลือกเหยื่อ แล้วกดอย่างนี้ กดรัวรอเลย อันนี้เป็นโหมดที่จะบ่นกันเยอะๆครับ <laughs> มันค่อนข้างจะเสียเวลาครับ เสียเวลาจริงๆอันเนี้ย บางทีเป็นวันเลยอะ แล้วก็มีอะไรอีก บ้านเลี้ยงยูเนียน ตรงนี้ก็คือเราจะต้องมีอาหารก่อนนะ อาหารตรงเนี้ย มันจะมาจากรั้วโปเกมอน ตรงเนี้ยเราจะต้องมีไข่ก่อน ไข่ตรงเนี้ยหาจาก ตรงนี้ จาก เขตลับนะครับ กดรับไปก่อน นี่จากเขตลับ ก็คือเวล80แล้วมันจะเริ่ม drop ไข่ได้เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม มันจะมีตรงนี้ขึ้นที่เขตลับ แล้วก็กดไปที่โซนธรรมดา กดเริ่มจับปั๊บ เนี่ยมันจะมีช่องเห็นไหม มันจะสุ่มออกนะครับสุ่มออกไข่ ก็จะประมาณนี้นะ แต่บางทีตรงนี้มันก็จะบั๊กนี่ไข่มาแล้วหนึ่งอัน บางทีไข่เราได้นะแต่มันขึ้นว่ายังไม่ได้รับเราก็ต้องไปดูในนู้น ตามทันไหมเนี่ยไปเร็วเกินไหม <laughs> ไม่เร็วเนาะ เรามาดูที่ไข่นี่ตรงนี้รั้วโปเกมอน เห็นไหมเรามีไข่แล้วเราก็กดฟักปั๊บ เอาตรงนี้มีฝึกแข่งม้าครับ กดล้างได้เลยเดี๋ยวไว้รอไข่ดีๆก่อนนะ ทีนี้เรากดปล่อยโปเกมอนก่อน อันนี้เราต้องอัพนะ เนี่ยมันจะต้องเอาโปเกมอนไปวางก่อน นะเอามาใส่ตรงนี้ปั๊บ เพื่อที่จะเอาไปวาง เห็นไหมมันจะวิ่งแล้วตัวหนึ่ง นี่อาหารเรามีใช่ป่ะเราก็ใส่เข้าไป พอไอ้พวกนี้มันกินอาหารแล้วใช่ป่ะ มันถึงจะได้เป็นรายได้ตรงนี้ขึ้นมานะ มันก็จะมีข้าวมีใบแม็กมีเพชรอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มีร้านค้าบ้านเลี้ยง นี่ตรงนี้ แล้วก็มีร้านค้ายูเนียนนี่คือร้านค้ายูเนียนสินี่นะ อันนี้คือเอาไปซื้อชุดนะครับ อันนี้เอาไว้กรอบรูปนะครับอันนี้เอาไว้ซื้อสายยา ก็ขนมอันนี้คือเราสะสมไว้ก่อนนะ แล้วก็มีร้านก่อสร้าง ร้านบ้านเลี้ยง ก็คือใช้เหรียญตรงเนี้ยเอามาซื้อนะครับ มีของเยอะแยะอยู่อันนี้นะ แล้วก็อันนี้ตั้งทีมป้องกันไว้ ก็ประมาณนี้นะ หรือว่าที่เราวางไปก็คือใส่เข้าไปอย่างนี้ ไอตัวที่เราปล่อยเลี้ยงไปแหละเลือกใส่ได้ นี่นะ ก็ไอ ตัวเนี้ยมันสามารถอัพได้นะครับมันจะมี status ผลตรงนี้นะ เลเวล10ปลดล็อกเห็นไหม ก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรา มันจะสุ่มออกอะว่าตรงนี้มันจะได้อะไร ดูที่ขอบของมันนะครับขอบของมันเนี่ยถ้าสีเขียวมันก็จะมีแค่ช่องเดียวถ้าสีฟ้าก็จะมี2ช่อง ตรงนี้นะจะมีเลื่อนลงมาแล้วก็ถ้าเป็นสีม่วงก็จะเป็น3ช่องประมาณนี้ ผมคุ้นๆเหมือนกับว่าเคยเห็น4ช่องนะแต่ตรงนี้จะเป็นขอบสีทองแล้วก็จะมีตรงนี้4ช่อง แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมไปเห็นที่ไหนมา อาจจะจำผิดก็ได้นะครับ อันนี้ดูหมดแล้วนะ มีก่อสร้างยูเนียนแข่งม้า อันนี้เราจะต้อง ลงทะเบียนก่อน ลงทะเบียนมันจะเริ่มลงตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่6นะครับ ตรงนี้ ก็หมดนี้มีอะไรอีกไหม มีตุ๊กตา นี่ตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งเพราะอันนี้เรายังไม่มีอะไรเลย จะไปมาทำอีกที ตรงตุ๊กตาเนี่ยแบบน่าจะงงกันเยอะ ผมว่านะ ทีนี้พอเรายูเนียนแล้วใช่ปะ ทีมเราเท่าไหร่แล้ว พลังเท่าไหร่แล้ว ลืมให้ดูพลังทีแรกแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่มมา ประมาณ10,000 กว่าเนาะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ทีนี้เราจะมาดูที่โลตอมนะครับ มีคนบอกว่าให้ดูที่โลตอมมาหน่อย ก็ตรงนี้ตรงโลตอมนี่นะ มันจะใช้ item hub ตรงนี้นะ ซื้อในกิจถุงของขวัญกับในโหมดเหมืองแร่นะครับ นี่นะโหมดเหมืองแร่ตรงนี้ ไม่ใช่กดผิด ตรงนี้สิ นี่เหมืองแร่ ตัวนี้ก็คือจัดทีม3ตัวนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตีให้ดูตัว ก็เดี๋ยวค่อย auto จัดทีมสมมติว่าเราปั้นไว้แค่3ตัวนี้ใช่ปะ แล้วก็จัดทีมไปเลยวางปั๊บ1ตัวตัวหลัก1ตัว เราก็ใส่ตัวรองไป2ตัว อย่างนี้ ใส่ตัวหลักไป1ตัว ตัวรอง1ตัว เดี๋ยวสลับนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ดีกว่า น่าจะดีอ๋ออันนี้ดูดตีนเหมือนกันเนาะ ใส่ไปอย่างนี้แหละ อันนี้เป็นดูดตีนใส่ไปก่อน อย่างนี้นะเห็นป่ะเราจะ balance ทีมให้มัน พอๆกันนะครับ เพื่อที่เราจะ ตีได้หลายตัวนะครับ เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้เขาไม่ได้ balance ใช่ป่ะเราก็ เห็นไหมเหมือนเราจะได้เปรียบ ก็จะประมาณนี้ครับ การจัดทีม 3 ทีมนะ แต่ทีนี้เวลาเรา <coughs> ได้ตัวหลักทั้ง3ทีมเลยใช่ป่ะ เราก็ค่อยมาเลือก รอกิจเอาตัวมาเสริม ทีมหลัก ไอ้ตัวหลักของเรานะ ว่าเราจะเล่น ทีมอะไร ก็คือหลักเลยปั้นไว้แค่3ตัวนะครับ เป็นทีมหลักที่ใช้ยืนดานต่อสู้อ่ะ นั่นแหละ แล้วก็ค่อยมาเสริมพวกนี้เอาทีหลัง นะ อันนี้ผมออโต้ไปแล้วนะ คลิปมัน10 กว่านาทีแล้ว เดี๋ยวมันจะนาน เราก็จะได้เปรียบอย่างนี้ แต่มันก็ยังไงมันไม่ได้ฟูลทีมอะใช่ป่ะ ถ้าเจอทีมหลักเขาก็จะตึงๆหน่อย <laughs> ถ้าเจอทีมรองเขาอย่างนี้ เห็นไหมเพราะของเราได้ทั้ง3ทีมไง หรือใครจะจัดไว้แค่2ทีมไม่ได้นะครับ แล้วก็สลับทีมสู้เอาประมาณนี้ ทีนี้ส่วนใหญ่ผมเล่นออโต้ไง ผมไม่ค่อยได้กดเข้าไปตีนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราแยกไว้2ทีมอ่ะ มันก็จะได้เปรียบหน่อย เพราะ ยังไง เราเลือกสลับทีมชนทีมให้มันถูก ให้โดนตัวที่เราพลังเยอะๆนะครับ ทีมที่เราพลังเยอะๆ เราก็จะผ่านได้ อ้าว เน็ต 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 หมุน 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 ตัวหลักเราโดดๆเลย อาเสียหายไปไหนวะ <laughs> ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว เห็นไหม อันนี้ยังไม่ได้มีตัวช่วยนะ ถ้ามีตัวช่วยมันก็จะอาจจะดีกว่านี้หน่อยครับ ค้าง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 เนี่ยครับ พอ ตีครบ รอบ3ตัวแล้วเงี้ยสามทีมเงี้ย 4ทีมเงี้ย มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้รับเห็นไหม เรียกว่าหีบชั้น มันเป็นรอบชั้นของมันนะครับ ชนะได้ ใครก็เราชนะได้ เน็ต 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 ผมว่าผมเสียบสายแลนแล้วนะเนี่ย ถ้าจะลำบาก เอาไปสิ แหม ต้องให้กระตุ้น มันขึ้นเป็น Wi-Fi หรือขึ้นเป็นอะไร มันก็ไม่ได้ขึ้นเป็น Wi-Fi อาจจะผ่านได้เยอะครับ ดูทรงแล้ว ตอนนี้ผมอัดมิวเป็นตัวหลักตัวเดียวโดดๆเลยนะ ในทีมหลักของเราเนี่ย ผ่านได้ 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 เหลือทีมเดียว กว่า เจอลูเกียก็จะลำบากหน่อยครับ โอ้โหเจอโฮด้วย ไหวไหมเนี่ย <laughs> ได้แค่เสียวได้แค่เสียว อันนี้รับของก่อนนะ นี่ มันจะมีของที่ใช้อัพที่ให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็มีอะไรใช้ อัพโรตอมนะครับ อันนี้ ได้ นี่เลยกดสู้ อย่างนี้เราก็มาดูเลือกสลับทีมเอานะครับ อันนี้เราชนะได้ใช่ไหม เจอลูเกียเราก็จะตึงๆหน่อย เอายังไงดี ติดโฮโอตัวนี้นะ เอาไม่เอาดีกว่า ลองดู เผื่อจะฟุกชนะ เขาก็ทำคล้ายๆผมนะ <coughs> จะเห็นว่าเขามีตัวหลักลงทั้ง3ตัวนะครับ เวลเขาน้อยด้วย กดข้ามมาเลยเนาะ นี่พลังเขาน้อยกว่าเนาะ แพ้จริงๆด้วย เจอลูเกีย อันนี้พลังเราเยอะกว่านะ แต่เราสู้เขาไม่ได้ <laughs> เจอโอเข้าไป เพราะว่าอมตะดีแหละ ทำเราลำบาก เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมอัดคลิปอยู่นะครับ สักครู่ทีนี้เราจะไปดูอัพโรตอมนะครับ เราฟอร์มของมาแล้ว เข้าไปที่โรตอม อัพเกรดโรตอมก่อนนะครับ ตรงนี้คือของที่เราได้มานะ อัพเข้าไปปั๊บ ตรงนี้ก็คือมันจะบอกนะว่า ถึงเวลเท่าไหร่ อันนี้เวล12ถึงจะปลดล็อกตรงนี้ได้นะ นี่นะ อันนี้เราเพิ่งจะมาถึงเวล10ต้องอัพมาให้ถึงเวล12นะครับ ตรงนี้ถึงจะปลดล็อก แล้วก็มาตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้มันจะมี status อยู่ใช่ป่ะ เราจะทำยังไงให้เป็นสีม่วงนี่นะ ก็คือเราใช้ผสม ใช้สีฟ้าเนี่ยนะผสม เห็นนะ เนี่ยใช้สีฟ้ามาผสม แต่เราสามารถเลือก status ได้นะครับ ตัวที่เราจะผสม อย่างนี้ ATK เราไม่ได้เล่นใส่ไป Defense ใส่ไป นี้มันจะใช้ไอ้ตัวนี้ นี่ ตัวโรตอมนี่นะ ใช้ในการให้มันการันตีนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้เนี่ย มันอาจจะแหกนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ออก ก็คือแหกไปเลยเสียไปเลย จะเหลือแค่อันหลักอันเดียวนะครับ เสียอันนี้2อัน เพราะงั้นผมแนะนำว่า ถ้าเรามีน้อยๆอย่างเงี้ย อย่างที่ผมมีอยู่นี่นะ ให้ใช้อันนี้ดีกว่า เพื่อที่จะเราจะได้ผสม นี้เราดูของเราก่อน อันหลัก เดี๋ยวออกไปก่อน อันนี้คืออะไร อ๋อ ATK ผสมไปเลยนะเพราะไงเป็นโจมตีแล้วเนาะ defense หนึ่งอัน กับ อันนี้ ATK ป่ะATK หนึ่งอัน ใส่นี้ แล้วกดผสมเนี่ยมันจะการันตีออกเห็นไหม เราก็ได้รับมาแล้วอีกหนึ่งอันตัวนี้นี่เราสามารถล้างได้ก็คือจะเพิ่ม status ตรงนี้นะ เนี่ยเห็นนะพอเพิ่มแล้ว ขีดของ status อ่ะมันก็จะขยายขึ้น เห็นนะ เนี่ยแล้วกดล้างเข้าไปใช้ไอ้ตัวนี้ล้างนะครับตัวนี้หาได้จากไหนก็คือจากที่เรา drop มาเมื่อกี้กับในถุงโลตอมนี่นะครับ แยกโลตอมตรงนี้ แล้วกดยืนยัน ทีนี้เกิดว่าเราจะหาสีฟ้าใช่ป่ะ เราเอาสีเขียวเนี่ยไปรวมแบบเมื่อกี้นะครับ แบบเดียวกันเลยครับ เนี่ยนะ อันนี้คือเราต้องสะสมไว้ก่อนเพื่อที่จะเลือก status แล้วกดล้างไปก่อนนะ ให้จะล้างให้ดู ปั๊บเห็นนะ มันก็จะได้มาประมาณนี้ เน็ต หัวร้อนมากเลย <laughs> เจอนี่หัวร้อนมากเลย ไป ชิว เห็นนะมันก็จะเพิ่มประมาณนี้ ถ้าเกิดเรายังไม่พอใจ เราก็กดล้างไปอีก นี่ได้ ATK มาสีม่วง เราก็เปลี่ยนคุณสมบัติ ตอนนี้ทีมหลักเราไม่ได้ใช้ ATK ใช่ไหม เราก็กดล้างไปได้สีม่วงเราก็พอก่อน นะ ตัวนี้ มันเป็นบั๊กนะครับมันเป็นป้องกันนะ เนี่ย ดูอย่างนี้จะเห็นเป็นป้องกันนะครับเป็นป้องกันแต่เวลาเราไปล้างมันขึ้นเป็นโจมตีเราดูอย่างนี้นะตรงนี้เป็นป้องกันนะ เพราะช่องนี้มันเป็นของ FPC Defense นะครับ เข้าใจกันเนาะ ไม่งงเนาะ ก็โรตอมจะมีอยู่เท่านี้นะ มันจะลำบากตรงหาไอ้พวกนี้แหละหาพวกนี้มาอัพกลับมารี ก็สำหรับโรตอมมีเท่านี้นะครับ แล้วก็จะมี อีกอันหนึ่ง ถ้ำ อันต้า นี่ตรงนี้เปิดแล้วไหนล่ะนี่ อันนี้ผมแนะนำให้ drop ตั๋วไว้นะ drop ไว้เลยทุกวัน เนี่ยมันจะได้ตั๋วอย่างเงี้ยทีนี้เวลาเราจะเลือกตีใช่ป่ะ เราก็ดูอย่างเราเล่นมิวเกาะใช่ป่ะกับทีมน้ำเราก็ดูทีมแนะนำตรงเนี้ยแล้วเราค่อยเลือกมาตีนะครับแต่มันจะมีทีมแนะนำอยู่ ให้ เราได้เปรียบอะแล้วค่อยเลือกตั๋วมา เห็นนะเราดูของที่ drop ด้วยนะ อย่างอันเนี้ย มัน ไม่ใช่ของที่เราต้องการอะ เนี่ยอย่างเงี้ยเราไปดูตรงที่บริเวณนะ นี่ตัวนี้ เห็นนะเราก็ดูว่ามันใช้อะไรอัพ สำหรับบริเวณเนี่ยมันจะ ใช้เป็นสีธรรมดานะครับเดี๋ยวผมไปกดให้ดู อันนี้เรายังไม่มี ก็จะอัปเกรดนี่เห็นนะมันจะใช้ไอ้สีอันนี้อันหนึ่งแล้วก็อันนี้ขอบสีฟ้า ดูให้ดีนะครับเดี๋ยวเราจะกด อันผิดไป เพราะถ้าไม่ผ่านแล้วมันจะค้างอยู่งั้นเลยนะเราจะเสียตั๋วไปเลยนะ เนี่ยเราดูที่ของที่ drop นะครับอย่างนี้เราไม่ได้ใช้ อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้ เห็นนะ นี่เราใช้อันนี้ เราก็เลือกดูทีมตรงนี้ ว่าทีมเราได้เปรียบหรือเปล่า เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นนะ อันนี้ใช่ที่เราต้องการนะครับ นี่ เราต้องใช้เขตนี้เขตทะเลทรายเห็นนะมีต่อสู้มีน้ำมีดินตรงนี้ แล้วกดเข้าถ้ำปั๊บ ทีนี้มันจะเปลี่ยนไม่ได้ จนกว่าเราจะผ่านหรือว่าจะกดทิ้งตั๋วไปนะครับมันถึงจะเปลี่ยนไอ้นี่ได้ ผมถึงว่าให้เลือกให้ดีนะครับ เลือกไว้ให้ดี อันนี้เราก็ใส่ทีมหลักเข้าไป ใส่ตาเข้าไป เรามีรั้วแล้ว เรามีบริเวณใส่เข้าไป อันนี้มันสามารถกดข้ามได้นะตรงนี้นะ ถ้ากดข้ามแล้วมันจะไม่ผ่านนะครับ จะไม่ให้สำเร็จตั๋ว แต่เราสามารถข้ามไปตีได้เพื่อที่ เราจะได้เปลี่ยนตั๋วได้ นั่นแหละพอเราได้เปรียบมันก็จะอย่างนี้ แต่มันก็ เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> มันก็ตึงเอาเรื่องอยู่นะ เกือบตายซะเลย <laughs> เห็นไหมมันผ่านค่อนข้างยากนะครับ นะแล้วทีนี้ตั๋ว มันก็จะคาอยู่อย่างนั้น ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนตั๋วก็คือต้องทิ้งตั๋วนี้ เนี่ยถ้าจะเปลี่ยนถ้ำ กดเปลี่ยนถ้ำเห็นป่ะ จะยกเลิกถ้ำปัจจุบันก็คือตัวเนี้ยจะเสียไปเลยนะครับจะเสียไปเลยจะไอ้นี่ไม่ได้ มีกฎกระบวนต่อสู้ตรงนี้ อันนี้เป็นเลเวลของมันนะเลเวลของตั๋ว ก็พยายามอย่าข้ามตั๋วนะครับประมาณนี้สำหรับทำอันต้านะ ก็ตามทันไหมนี่ <laughs> ไปเร็วเกินไปไหมเดี๋ยวไว้ รอ ทำตุ๊กตาก่อนเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้อีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปที่นี้ก่อนนะครับผม อ๋อลืมมานี่อันหนึ่งก่อนไป ว่ายูเนียน ไหว้ยูเนียนเนี่ยเขาจะให้เราไหว้ฟรี3ครั้ง ตรงนี้มันจะสุ่มได้เพชร กับได้ทองนะครับ มีสุ่มได้หลายอย่างตรงนี้เนี่ยที่มันจะสุ่มได้ก็คือตรงนี้ นี่นะ ก็กดไหว้ทุกวันนะครับของฟรี ก็คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ